ใส่มาใส่ปลอดภัยทุกเส้นทาง ทำคุณพูดเด้อ เกิดผลเงิน ทำก่อน โอ้
ขนเงินขนคีำ
น่ อ่ะ
มาเอามาเด็กๆเอามาโปรยกันเร็ว
ผลเงินรถ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเด็กๆอ่ะอ่ะอ่ะลำแพนโปรยลงตรงนี้ลูก
อ่ะอ่ะลำแพน
อ่ะอ่ะลำแพนโปรยลงตรงนี้เหมือนพี่เลย
เออ
เอาโรยโปรยนะคะ
ขนเงินขนคำบรรทุก
โปรย
แล้วหนูได้อันเดียวเหรอ
โปรย อ่ะขอป้าป้าใหม่อ่ะอ่ะ
อ่ะลำแพนเออ
อ่ะลำแพนโปรยเลยลูกไป โปรยเออ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ อืม
พวงมาลัย ดอกไม้พวงมาลัย
แผ่นนี้ค่ะ
เออ เดินทางไป ปลอดภัยทุกเส้นทาง
วัดอันนี้ด้วย วัดอันนี้ไว้ตรง ตรงข้างหน้าไหม หรือไว้ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้
ตั้งไว้นี่แหละตั้งไว้นี่
โอเค
เอาต้ม
อ่ะ
เฮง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 
อ่ะ อุ้ยบอสฟิล์ม
ไป
อ่ะไป
เฮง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 ปังปังไป
ไปนะ ไป อ้าว
ดีเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิ่งคลิปวิดีโอซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจค่ะแลงๆวันเสาร์จะเหงาได้ไงมื้อนี้มีคลิปฝากตอนพี่น้องหลายเลยทีเดียวค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้อง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะผู้ที่ติดตามอยู่แล้วหรือผู้ที่มาพ้อกันใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะฝากพี่น้องเบิงฝากพี่น้องแชร์ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube เพจและ TikTok ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออดซ่อนค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดมื้อวานหนึ่งกันยายนฟื้นหรือยังน้อค่ะ เรื่องความโชคความหมานเฮงเฮงปังปังว่าซั่นเนาะผู้ปังก็มีผู้ได้กินขนมปังผู้บ่ได้กินก็มี <laughs> คือว่านั่นล่ะพี่น้องขณะที่เฮ็ดคลิปบอกผู้อื่นอ่าเรื่องอ่าเตียงอีหลานอนโรงพยาบาลเนาะเฮ็ดคลิปบอกผู้อื่นอ่ายามซื้อก็ยังบ่ซื้อคือกันพี่น้องคือแล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดก็คือว่านั่นล่ะเนาะบัดตานี้ฟื้นหรือยังพี่น้องฟื้นแล้วไป แม่นหยังอีกสาวน้ำยืนว่าซั่นแม่นพี่น้องฟื้นแล้วไปถ้าฟื้นแล้วมีตัวดีมาบอกอีกแล้วภาสิว่าบ่บอกกันอีกละเนาะอืมอันนี้แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีนะคะกับอ่าพ่อโจแม่นุชอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงถอยมาอีกแล้วพี่น้องป้ายแดงมาอีกแล้วรถใหม่ป้ายแดงเป็นรถบรรทุกได้บัดตานี่เป็นฮีโน่ป้ายแดงนะคะเป็นฮีโน่อ่าตู้คอนเทนเนอร์เนาะเฮ็ดเป็นตู้คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะไว้ขนสิ่งของกะสิขนหยังเพิ่นจังสิเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าแต่ว่าที่แน่นอนก็ใส่งานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องงานหลายกว่าเก่าเด้สิ่งของก็หลายชุดก็หลายพี่น้องหรือว่าเอาไว้ขนชุดบ่ฮื้อหรือจังใดเดี๋ยวเพิ่นจะเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเพิ่นเดินทางจากกทมมาบ้านแพงมหาสารคามเนาะขับรถเดินทางมามาฮอดพร้อมๆกันกับรถใหม่ป้ายแดงเพิ่นพี่น้องถ้าบ่ส่องทะเบียนแน่เนี่ยก็สิบ่คือเด้พี่น้องหามันออกมาภาสิว่าบ่บอกกันอีกแม่นบ่ <laughs> ฟื้นหรือยังจะเว้าไปนำเจ้าอย่าฟ้าวหัวก่อนว่าซั่นฟื้นหรือบ่ฟื้นก็สร้างพี่น้องหนึ่งแสดงความยินดีอ่ายินดีนำเด้อค่ะให้คำคูณให้โชคให้มานขนเงินขนคำขนเงินขนทองคือว่าเนาะสำหรับอ่ารถบรรทุกใหม่ป้ายแดงให้ขนให้บรรทุกเงินบรรทุกทองบรรทุกคำคือว่านี่ล่ะนะคะรถใหม่ป้ายแดงพี่น้องส่องทะเบียน <laughs> ส่องทะเบียนว่าซั่นเนาะเอาอยู่บ่ฮะหรือจังใดผู้ลางคนว่าข่อยไปเบิ่งมาเบิดแล้วสาวน้ำยืนข่อยฮู้ก่อนเจ้าพุ่นว่าซั่นก็บ่เป็นหยังอ่ะเผื่อมีไผบ่ทันฮู้บ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เห็นจังซี่เนาะก็ถือว่าเอามาฝากมาต้อนกันที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าได้เบิ่งแล้วอย่าลืมว่าซั่นเนาะบ่แม่นคือสาวน้ำยืนได้เฮ็ดคลิปบอกพุ่นเด้เลขของอีหลาตัวนี้เลขเตียงอ่าตัวนี้เด้อพุ่นเด้เฮ็ดบอกหมู่ซะดิบดีว่าซั่นผู้ลืมเป็นไผเจ้าของผู้บอกเองลืม <laughs> ลืมไปเลยว่าซั่นดีใจกับผู้หมานคือว่าเนาะนี่ก็คือกันพี่น้องต้องขอเตือนไว้ก่อนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าแม่นจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายจะเอาไปซื้อเลขซื้อหวยกะบ่ซื้อบ่เสียพี่น้องถ้าซื้อมีเสียกับใดเด้อค่ะเด้อบอกไว้ก่อนภาษีว่าบ่บอกกันอีกรถฮีโน่ไปอ่าไม่ป้ายแดงรถบรรทุกนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถอยมาหมาดๆป้ายแดงๆสี่เจ็ดศูนย์ห้าเก้าเพิ่นว่าทะเบียนรถ สี่เจ็ดศู นย์ห้าเก้าว่าซั่นเนาะป้ายแดงเปิดเจอเลยค่ะย่านแต่ เอฟ ซี บ่เห็นนำ <laughs> ยกแน่ยกแน่ว่าซั่นเนาะสี่เจ็ดศูนย์ห้าเก้านะคะ อันบ่ทันแล้วเด้พี่น้องค่ะยังมีแลนถือกุญแจมาอีก <laughs> ยังมีแลนถือกุญแจมาบอกกันอีกเด้พี่น้องคะตัวใดว่าซั่นถือกุญแจแลนตอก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 มาบอกกันเจ็ดสามสามสองศูนย์อ่าสามสองศูนย์เพิ่นว่าเนาะเจ็ดสามสามสองศูนย์ ย้ำอีกนะคะพี่น้องได้ทะเบียนไปแล้วเอาโอ้ได้ทะเบียนรถไปแล้วได้ป้ายทะเบียนไปแล้วเอากุญแจไปนำเจ็ดสามสามสองศูนย์ว่าซั่นตัวเลขหลายปานนี้มันต้องมีจักตัวละถึกพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็ยังมีอันสองสาวน้อยๆนั่นพี่น้องบัดตานี้ลำเพิ่นกับลำแพนบัดตานี้โอ้ยเพิ่นก็มีรถส่วนโตเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยตัวใดว่าซั่น <laughs> พ่อนี่ก็คักคือกันเด้พ่อนี่ก็ไปเบิ่งทะเบียนรถลูกอีกเด้อ่าสาวน้อยลำเพิ่นลำแพนเนาะห้าห้าแปดแปดค่ะ ทะเบียนห้าห้าแปดแปดนะคะอันทั้งเบิดทั้งมวลนี่คือเว้าสู่ฟังแล้วก็แสดงความยินดีนำเนาะให้โชคให้หมานให้ขนเงินขนทองขนเงินขนคำเข้าบ้านเข้าเฮือนคือว่าเนาะไปไสมาไสก็ให้คำให้คูณคือว่าเป็นอ่ารถใหม่ของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังแอบส่องทะเบียนไปนำคือว่านั่นล่ะเนาะเอาละเว้าสู่กันฟังแล้วมีความสุขพี่น้องเห็นเพิ่นได้หยุดพักผ่อนเห็นเพิ่นได้กลับบ้านมาอยู่บ้านอยู่เฮือนสำหรับบอสโจก็ได้เนาะเห็นเฮ็ดงานแบบโอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้หลายสมพอมีเพิ่นจังมีสมพอได้เพิ่นจังได้สมกับเพิ่นหาสมกับเพิ่นเฮ็ดคือว่าเนาะพี่น้องเนาะเฮากับ เอฟ ซี ผู้หนึ่งก็ร่วมยินดีไปนำค่ะให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปเรื่อยๆกะติดตามเป็นกำลังใจกันไปแบบนี้พี่น้องค่ะขอบคุณทุกคลิปวิดีโอนะคะขอบคุณที่ติดตามซอยเบิงซอยแช่เป็นแห้งใจอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ทะเบียนหยังมาที่พี่น้อง เอานั่นทะเบียนนี่ละโอ
แพน้
รถลำแพน
รถ รถใครยกมือขึ้นเลย
รถลำแพน
น้องลำเพลินลำแพนนำโชค
มึงทะเบียนได้พี่น้องเพื่อผู้ใดสิเรียนเลขเล่าเถอะเลขเล่าเลขค่าน้อยเอียงบ่รู้เรื่องน้ำเด้
สวยหลี โอ้
เอานั่นเออ
ยมันอ่ะ
ยกไม่แน่เจ้าเฝ้าเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
สดป้ายแดง
เอา โอเค thank you ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้อง
เลขกุญแจ สามสองศูนย์
นะ
เลขกุญแจค่ะ
เจ็ด เดี๋ยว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 เออเอา เจ็ด สามสามสองศูนย์เอา เสียงดวงเสียงไข่ก็ได้
เอา อ่ะ
มันหล่นเดี๋ยวทิ้ง ให้มอบให้ป้าป๋า รถคุณยมนินทร์
อ๋ออันนี้ดีนี่ ทะเบียนยังนี่ ทะเบียนไง
ออกลาววันก่อน
อ๋อ